ต่อไปเป็น กระทู้ที่ 1.1.2 นะครับกระทู้ถามสดด้วยวาจาของ ท่านเรวัต วิศรุตเวชนะครับ ด้วยได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนแต่เนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขติดภารกิจสำคัญจึงมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือท่าน พระท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน เชิญท่านเรวัตถามนะครับแล้วก็เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเตรียมตอบนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช เสรีรวมไทยครับ วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนของ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพื่อจะตั้งกระทู้ถาม ท่านนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ในรอบที่2ครับ ท่านประธานครับ ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องประชาชน ได้เห็นภาพ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ที่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ก็คือจะไล่ไทม์ไลน์ให้ดูตั้งแต่ ต้น จนกระทั่งถึงวันนี้ครับ วันที่31ธันวาปี62เนี่ย มีเคสแรก ป่วยในประเทศจีน ซึ่งเป็นโรคอุบัติใหม่ข้อมูลที่เกี่ยวกับโรคนี้เนี่ยน้อยมาก สิ่งที่ผมทำก็คือเราได้มีการติดต่อกับแพทย์ที่เมืองจีนโดยตรง เพื่อขอข้อมูลว่าโรคนั้นมีอาการอะไรบ้างมีความรุนแรงอย่างไร แล้วก็การติดต่อเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาโรคนี้ก็ได้ถูกตั้งชื่อว่าโควิด -19 จนเป็นที่รู้จักกันในนามของโควิด -19 นะครับ วันที่13มกราคมครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนได้มาป่วยในประเทศไทยนั้นเป็นเคสแรกนะครับ ต่อมาวันที่31มกราคมปรากฏว่ามีคนไทยคนแรกติดเชื้อและป่วยโดยที่ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ป่วยทั้ง นักท่องเที่ยวและคนไทย ตามมานะครับ เรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญในเดือนมีนาคมครับคือวันที่12มีนาคมเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด super spreader ในสนามมวยลุมพินีซึ่งอยู่ในความดูแลของทหารทั้งที่มีคำสั่งห้ามการชกมวยก่อนหน้านั้น2วัน ก็ปรากฏว่า super spreader ลุมพินีนั้นทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างกว้างขวางในประเทศไทย ปรากฏว่ารัฐบาลก็ตกใจครับเพราะว่าตัวเลขมันสูงขึ้นมามาก ในวันที่ 17 มีนาเนี่ยก็เลยมีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนปิดมหาวิทยาลัยสถานบันเทิงสถานบริการ ในกทมและปริมณฑล ต่อมาในวันที่ 21 มีนาคมก็ปิดห้าง และพื้นที่เสี่ยงในกทม แล้ววันที่ 24 มีนา ก็ล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับ อันนั้นคือเริ่มต้นของความหายนะทางเศรษฐกิจ หลังจากที่มีการล็อกดาวน์แล้วนะครับ ทั้งที่ในขณะนั้นเนี่ยมีเชื้อหรือมีผู้ติดเชื้ออยู่ในประเทศเนี่ยเพียง700คนเท่านั้นครับ ผลก็คือคนตกงานจำนวนมากเศรษฐกิจพังพินาศ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการระบาดอยู่เรื่อยๆแต่ด้วยความที่คนไทยมีวินัยแล้วก็ร่วมมือกับทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดี พร้อมกับที่ระบบของสาธารณสุขนั้นเนี่ยเป็นระบบที่แข็งแกร่งมากก็สามารถที่จะทำให้การแพร่เชื้อเนี่ยลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่ 13 พฤษภาคม 63 ครับ พบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศไทยอีกเลย ถ้าจะมีนะครับก็เป็นผู้ติดเชื้อที่มาจาก state quarantine ก็คือผู้ที่มีการกักกันตัวอันนั้นปลอดภัยครับ ท่านประธานครับ หลังจากนั้นเนี่ย คนไทยก็รู้สึกผ่อนคลายครับเพราะว่า ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเป็นศูนย์อยู่หลายเดือนครับนับตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภา นะพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา จนกระทั่ง เกิดอะไรขึ้นครับ ในคืนวันที่ 19 ธันวาคมครับ คนไทยช็อกทั้งประเทศครับ มีประกาศว่ามีการ ติดเชื้อ จำนวนมากมากกว่า500คนที่สมุทรสาครครับ สาเหตุเกิดจากอะไรครับสาเหตุนั้นเกิดจากการที่มีการลักลอบนำแรงงานต่างชาติที่ติดเชื้อเข้ามาในประเทศไทย และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เกิด super spreader ที่สมุทรสาครนะครับ ต่อมาเพียง 7 วันหลังจากสมุทรสาครที่เป็น super spreader ครับ ก็คือในวันที่ 26 ธันวาคม ก็เกิดการแพร่ระบาดจากบ่อนอีกครับ จากบ่อนที่ระยองครับ ก็เป็นการระบาดรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์ และเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่ มากๆสรุปก็คือว่าท่านประธานครับโดยสรุปผมสรุปนะครับ ในการระบาด รอบใหม่เนี่ย2 super spreader ขนาดใหญ่จากสมุทรสาคร และบ่อนระยองเนี่ย ก็เป็นต้นตอของการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยไปมากกว่า 60 จังหวัดทั่วประเทศไทยที่สำคัญก็คือว่ามี 28 จังหวัดเป็นสีแดง นะครับก็คือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและ 5 จังหวัดใน 28 จังหวัดนี้ ก็ถูกระบุว่าให้เป็นพื้นที่ สีแดง แบบเข้มข้นหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดอย่างเข้มงวดนะครับจะใช้คำอะไรก็แล้วแต่ครับก็คือ มันก็คือ การล็อกดาวน์นั่นเองครับ มันเป็นการล็อกดาวน์ครับและผลของการล็อกดาวน์ก็คือว่า มันจะทำให้เกิดภาวะ พังพินาศ ทางเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ทำให้คนตกงานลำบากยากจนนะครับ ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า2 super spreader ในรอบใหม่เนี่ยเพียง1เดือนเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยติดเชื้อถึง 8,000 ราย ในขณะที่ รอบแรกเนี่ยใช้เวลาถึง12เดือน มีผู้ป่วยติดเชื้อเพียง 4,000 รายครับซึ่งมันแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของรอบ ใหม่รอบที่2เนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ผมเนี่ยยังไม่ลืมภาพที่ เคยไปบริจาคอาหารแล้วก็เห็นคนจำนวนมากเข้าแถวยาวเหยียด หลายพันคนไม่ว่าจะเป็นในกทมก็ดีหรือในต่างจังหวัดก็ดีในรอบแรกนะครับที่หลังจากที่มีการล็อกดาวน์แล้วก็คนตกงาน และทำให้คนลำบากมากครับ ที่สำคัญอย่างนี้ครับ พี่น้องประชาชนเนี่ย ต้องการเห็นการแก้ปัญหาอย่างจริงจังในเรื่องนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรามี หน่วยงานราชการ ที่มีกลไก สำคัญทั้งในแง่ของกฎหมายทั้งในแง่ของอำนาจหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อนก็ดีหรือเรื่องการลักลอบของแรงงานข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทยก็ดี มีหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้ว การไปตั้งกรรมการ2ชุดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระโดยสิ้นเชิง เพราะอะไรรู้ครับเพราะว่าหน่วยงานของราชการเนี่ยมีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบโดยตรง ส่วนคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไร อำนาจก็ไม่มีจะไปดำเนินการอะไรได้ครับมันไม่มีประโยชน์เลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมจึง ที่ไล่เรียงไทม์ไลน์ให้เห็นเนี่ยนะครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากๆว่าปัญหานั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
คุณหมอครับ
นะครับก็คือ
คุณหมอครับขออนุญาต คุณหมอใช้เวลาไป10ประมาณเกือบ10 นาทีแล้วนะครับ
ได้ครับ
ฉะนั้นอยากจะให้คุณหมอเข้าสู่คำถามได้แล้วครับ
ผมมีเวลาพอ ผมมีเวลาพอครับ คำถามคือคำถามแรกครับ คำถามแรกครับ รัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการสอบสวนเพื่อหาผู้ทำ ผิดกฎหมาย ทั้งการลักลอบนำเข้าแรงงานข้ามชาติและการเปิดบ่อน ผิดกฎหมายแล้วหรือยัง และถ้าได้ดำเนินการแล้วเนี่ย มีความคืบหน้าไปเพียงใดแล้ว ต้องรีบแถลงให้ประชาชนทราบเพราะประชาชนนั้นรอรับฟังอยู่ครับ ผมถามทีเดียวเลยครับใน3คำถามครับ ยังมีเวลาอยู่ครับคำถามที่2ครับ รัฐบาลได้มีมาตรการเข้มงวดเพียงใดครับที่จะให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจได้ว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ หรือเอกชนก็ตามทำผิดกฎหมายเช่นนี้อีก เพราะหลังจากที่มีข่าวการลักลอบข้ามแดนที่แม่สายแล้วเนี่ย จนเกิด super spreader และเป็นปัญหาให้ประเทศชาติก็ยังมีการลักลอบ นำแรงงานข้ามชาติเข้ามาอีกที่แม่สอด และเมื่อ2วันที่ผ่านมา ก็ยังมีการลักลอบนำเข้าที่กาญจนบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลจำเป็นต้องมีมาตรการที่ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจครับ คำถามที่3ครับ อยากถามงี้ครับ อยากถามว่า รัฐบาลเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมาครับ ถึงได้ออกมาตรการเยียวยาเดือนละ 3,500 บาท2เดือน โดยทยอยจ่ายเป็นงวดๆผ่านแอป ทั้งนั้นที่ประชาชนเนี่ยกำลังเดือดร้อนและต้องการเงินสดไปแก้ปัญหาที่กำลังประสบอยู่โดยทันที ไม่ต้องทำเท่ว่าจะสร้างสังคมแบบ cashless society หรอกครับ เพราะสังคมวันนี้เนี่ยมันเป็น cashless หรือ no cash อยู่แล้วครับ คนที่กำลังเดือดร้อนเขาไม่มี cash ครับ ท่านต้องรีบสร้าง cash society มากกว่าครับไม่ใช่ cashless ครับ และถ้าประชาชนเขาเลือกได้เนี่ยนะฮะเขาอยากจะเลือกที่ทำมาหากินด้วยตัวเอง การไปกำหนดเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็น partial lockdown หรือ total lockdown ก็ตามเช่น นั่งร้านอาหารได้เพียง3 ทุ่มร้านอาหารก็เจ๊งครับผมเนี่ยจะบินไปภูเก็ตหรือเชียงใหม่ก็ตามเนี่ย ผมต้องควอรันทีน14 วันเพราะอะไรเพราะว่ากรุงเทพนั้นเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุด ผมต้องถูกควอรันทีนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ไปนักท่องเที่ยวคนอื่นก็ไม่ไปมันก็จะเจ๊งเป็นลูกโซ่ตั้งแต่สายการบินก็เจ๊งโรงแรมก็เจ๊งร้านอาหารก็เจ๊งร้านขายของจิปาถะธุรกิจขนส่งทั้งรถทั้งเรือเจ๊งหมด คนกรุงเทพ 6-7 ล้านคนติดเชื้อเพียง619 รายไม่ใช่ว่า ทุกที่ในกรุงเทพเป็น hotspot ในการ spread ไม่ใช่ครับ แต่ว่า กรุงเทพทั้งหมดเนี่ย ถูก label ให้เป็นพื้นที่สีแดงมัน make sense ตรงไหนครับ คนกรุงเทพเป็นประชากรที่มากที่สุดและมีกำลังซื้อมากที่สุดถ้าคนกรุงเทพไปเที่ยวไม่ได้การท่องเที่ยวก็เจ๊งครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้เนี่ย ถามรัฐบาลว่าขอได้ทบทวนมาตรการเหล่านี้ได้หรือไม่ครับกับกรณีประกันสังคมมาตรา 33 เนี่ยทำไมถึงไม่ เยียวยาเขา ในเมื่อเขาก็ส่งเบี้ยประกัน และเขาก็เดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกันคำถามก็คือ รัฐบาลควรจะนำเรื่องทั้งสองประเด็นนี้ไปทบทวนและปรับปรุงมาตรการแก้ปัญหาให้ตรงจุดจะดีกว่าครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับ ท่านจะสรุปหรือไม่ว่าเชื้อ ที่สมุทรสาครเนี่ยเป็นการหลุดรั่วมาจาก เมียนมาหรือไม่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านทราบว่า เชื้อ ผู้ติดเชื้อที่สมุทรสาครเนี่ย เมื่อนำเชื้อมาตรวจแล้วเนี่ยสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ GH สายพันธุ์ GH เนี่ยเป็นสายพันธุ์ เดียวกับที่ระบาดในเมียนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ระบาดอย่างรุนแรงและวันนี้เป็นแสน ก่อนหน้าที่จะมี GH ในสมุทรสาครไม่เคยมี GH ในรอบแรกในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนที่ระบาดเนี่ยเป็นสายพันธุ์จากอู่ฮั่นเพราะฉะนั้นก็เลย ท่านอาจจะไม่แน่ใจแต่ผมจะสรุปว่ามันใช่นะครับก็คือการลีกมาจากเพื่อนบ้านคือเมียนมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเรื่องที่สำคัญมากๆที่ขอเป็นคำถามด้วยในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับว่าสมุทรสาครนั้นเนี่ยเป็นแหล่งโรคที่ใหญ่มากครับที่จะต้องระมัดระวังคำถามคือ มีมาตรการที่ทำให้ประชาชน สามารถจะมั่นใจได้หรือไม่ ว่าสามารถจะล็อกหรือล้อมวง ให้ผู้ติดเชื้อในสมุทรสาครซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานเมียนมาจำนวนมากหลายแสนคน ไม่หลุดลอดรั่วมา ติดกับ คนไทยให้คนไทยต้องติดเชื้อจากแรงงานต่างชาติอีก มี มาตรการอะไรที่สามารถจะรับประกันได้และทำให้ประชาชนเนี่ย มั่นใจได้ว่าจะไม่มีการหลุดลอดหรือเล็ดลอดหรือรั่วไหลใดๆทั้งสิ้นครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้ารั่วจาก คลัสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นี่ก็คือปัญหา ที่เกิดขึ้นกับคนไทยก็จะรุนแรงมากขึ้นครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ขออนุญาต
ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับมีนิดเดียวครับสั้นๆเลยฮะ30 วิ ขออนุญาตให้คำแนะนำอย่างนี้ครับว่าการตรวจเชิงรุกในแรงงาน ต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งแรงงานเมียนมาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และทุกครั้งที่รายงานเนี่ยว่ามีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่นะครับอยากจะขอเสนอแนะว่าขอให้มีการรายงานจำนวนการตรวจด้วยเพื่อจะดูว่าอัตราการติดเชื้อเนี่ยมันสักเท่าไหร่คล้ายๆกับที่เราทำในสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาล็อกดาวน์ชุมชนแรงงานต่างด้าวเสร็จแล้วเนี่ยมีการตรวจเชิงรุกทั้งหมดก็พบว่าประมาณ 47% ถึง 50% ติดเชื้อครับเพราะฉะนั้นในกรณีสมุทรสาครผมอนุมานเหมือนกันครับว่าเหตุการณ์จะคล้ายๆกับที่สิงคโปร์ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ก็ขอบคุณครับก็ถือว่าเป็นการจบการถามกระทู้สามสดด้วยวาจาของท่านเรวัต วิศรุตเวชนะครับ